ข่าวแรกเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 นะคะ พาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดตากค่ะ จังหวัดตากก็ได้ส่งนักรบชุดขาว ลูกพระเจ้าตาก ลงพื้นที่ไปที่กรุงเทพมหานครในศูนย์แรกรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่บริเวณศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีส่งกำลังใจให้นักรบชุดขาวจังหวัดตาก เดินทางร่วมใจช่วยภัยโควิด -19 เพื่อให้กำลังใจทีมแพทย์พยาบาลวิชาชีพ ที่เดินทางไปปฏิบัติงานในศูนย์แรกรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่อาคารกีฬานิมิบุตรกรุงเทพมหานคร เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 8 วัน ตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2564 โดยมีทางด้านของนายธนิตพล ชัยนันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมให้กำลังใจ และส่งทีมพยาบาลในครั้งนี้ด้วย
โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตากนะครับได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลต่างๆ ในการส่งทีมพยาบาลวิชาชีพเข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่ 8 คนด้วยกันนะครับได้แก่นางสาวนุชนภาสุวรรณจักรนะครับจากโรงพยาบาลแม่สอดครับนางสาวมณีปฏิมาวีระวงศ์นะครับจากโรงพยาบาลบ้านตาก นางสาวอัมพรย่างแก้วสกุลครับจากโรงพยาบาลพบพระ นางสาวภัทรวดีดำนินจากโรงพยาบาลสามเงา นางสาวจันเพ็ญท้าวบุญเรืองจากโรงพยาบาลแม่ระมาด นางสาวชุชาวันวันตะ จากโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นางสาวนันทการชลาลัยแก้วมณีจากโรงพยาบาลอุ้มผาง นางสาวธิดารัตน์ศรีสวัสดิ์จากโรงพยาบาลท่าสองยางครับ
ในโอกาสนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้กล่าวให้โอวาทและมอบของที่ระลึกให้กับนักรบชุดขาวลูกพระเจ้าตากทั้ง 8 คน ส่วนทางด้านของประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก ได้นำเสื้อของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก มามอบให้กับโรงพยาบาลแม่สอด โรงพยาบาลบ้านตาก โรงพยาบาลพบพระ โรงพยาบาลสามเงา โรงพยาบาลแม่ระมาด โรงพยาบาลอุ้มผาง โรงพยาบาลท่าสองยาง และโรงพยาบาลวังเจ้า โรงพยาบาลละ 8 ตัว เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19
เมื่อในพื้นที่สถานการณ์สามารถควบคุมได้นะครับในพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยอาจจะต้องใช้บุคลากรทางการแพทย์ที่มากกว่า เนื่องจากมีการระบาดที่มากกว่านะฮะก็จะมีการส่งบุคลากรทางการแพทย์ไปให้ความช่วยเหลือกันแบบนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็